จากพันธกิจของกรมการพัฒนาชุมชนกระทรวงมหาดไทยที่เน้นส่งเสริมกระบวนการเรียนรู้และการมีส่วนร่วมของชุมชน มุ่งเน้นการเป็นกลไกสำคัญในการเสริมสร้างชุมชนให้เข้มแข็งอย่างยั่งยืนและพัฒนาเศรษฐกิจฐานรากให้มั่นคงตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงและร่วมขับเคลื่อนสืบสานศาสตร์พระราชาเพื่อการปฏิรูปประเทศ แต่จากสถานการณ์ปัจจุบันสังคมไทยประสบปัญหาภาวะหนี้สินครัวเรือนสูงขึ้นและสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ส่งผลกระทบในหลากหลายด้านทั้งสุขภาพสภาพเศรษฐกิจและสังคมเกิดวิกฤตไปทั่วทั้งโลกและเศรษฐกิจประเทศไทย กรมการพัฒนาชุมชนตระหนักถึงปัญหาดังกล่าวและมีความแน่วแน่ในการเดินตามรอยพระยุคลบาทของพระบาทสมเด็จพระชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรโดยเชื่อมั่นว่าปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงเป็นหนทางเดียวที่จะทำให้ประเทศชาติรอดพ้นวิกฤตและภัยพิบัติทั้งหลายเกิดการพัฒนาที่ยั่งยืนโดยในปีงบประมาณพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ได้ดำเนินโครงการนำร่องร่วมกับมูลนิธิกสิกรรมธรรมชาติสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังและภาคีเครือข่ายภาคส่วนต่างๆทั้งเจ็ดภาคีภายใต้โครงการขับเคลื่อนพื้นที่ต้นแบบการพัฒนาคุณภาพชีวิตจำนวน หนึ่งพันห้าร้อย แห่งและนำต้นแบบที่ได้ขยายผลให้ครอบคลุมทั่วประเทศเพื่อเสนอของงบประมาณ จนเกิดเป็นโครงการพัฒนาพื้นที่ต้นแบบการพัฒนาคุณภาพชีวิตตามหลักทฤษฎีใหม่ประยุกต์สู่โคกหนองนาโมเดลดำเนินการใน เจ็ดสิบสาม จังหวัด ห้าร้อยเจ็ดสิบห้า อำเภอ สามพันสองร้อยสี่สิบหก ตำบล สองหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า ครัวเรือนภายใต้งบประมาณ สี่พันเจ็ดร้อยแปดสิบเจ็ดล้านเก้าแสนหกหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย บาทเพื่อเป็นการขยายผลความสำเร็จในการฟื้นฟูเศรษฐกิจฐานรากและสังคมด้วยการประยุกต์หลักทฤษฎีใหม่สู่โคกหนองนาโมเดลให้ครอบคลุมทั่วประเทศภายในระยะเวลา สอง ปีโดยมีวัตถุประสงค์สำคัญคือ หนึ่ง เพื่อส่งเสริมการเรียนรู้การน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงประยุกต์สู่การปฏิบัติในรูปแบบโคกหนองนาโมเดล สอง เพื่อพัฒนาพื้นที่เรียนรู้ชุมชนต้นแบบโคกหนองนาโมเดลตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงระดับตำบลและระดับครัวเรือน สาม เพื่อฟื้นฟูเศรษฐกิจท้องถิ่นและชุมชนผ่านการสร้างงานสร้างรายได้ให้แก่เกษตรกรแรงงานและบัณฑิตจบใหม่กลุ่มแรงงานที่อพยพกลับท้องถิ่นและชุมชนที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ในช่วงวิกฤตการณ์แพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า โดยมีแนวทางการดำเนินการผ่าน เจ็ด กิจกรรมได้แก่ หนึ่ง การฝึกอบรมเพิ่มทักษะระยะสั้น การพัฒนากสิกรรมสู่ระบบเศรษฐกิจพอเพียง รูปแบบโคกหนองนาโมเดล กลุ่มเป้าหมายจำนวน สามหมื่นห้าพันสิบห้า คน เพื่อพัฒนาให้มีความรู้ความเข้าใจ พัฒนาให้เป็นแกนนำ สอง การสร้างพื้นที่เรียนรู้ชุมชนต้นแบบการพัฒนาคุณภาพชีวิตระดับตำบล และพัฒนาครัวเรือนต้นแบบ โดยการส่งเสริมกิจกรรมการพัฒนาที่พลิกฟื้นกิจกรรมทางเศรษฐกิจในพื้นที่ จำนวน สามร้อยสามสิบเจ็ด ตำบล ขนาดพื้นที่ สิบ ไร่ และ สิบห้า ไร่ และการพัฒนาพื้นที่ครัวเรือนต้นแบบ ขนาดพื้นที่ หนึ่ง ไร่ และ สาม ไร่ ต่อครัวเรือน จำนวน สองหมื่นสี่พันแปดร้อยสี่สิบสอง ครัวเรือน รวมพื้นที่ไม่เกิน ห้าหมื่นสี่พันหกร้อยเจ็ดสิบหก ไร่ สาม การสร้างงานสร้างรายได้รายเดือนให้แก่เกษตรกร บัณฑิตจบใหม่ กลุ่มแรงงานที่อพยพกลับท้องถิ่นและชุมชน เข้าปฏิบัติงานในพื้นที่เรียนรู้ชุมชนต้นแบบ รวมทั้งสิ้น เก้าพันหนึ่งร้อยแปดสิบแปด คน จ้างงานคนละ เก้าพัน บาทต่อเดือน เป็นระยะเวลา สิบสอง เดือน สี่ การกระตุ้นการบริโภคภาคครัวเรือนและเอกชน ระดับครัวเรือนในพื้นที่ไม่เกิน สาม ไร่ต่อครัวเรือน จำนวนรวมทั้งสิ้น สองหมื่นสี่พันแปดร้อยสี่สิบสอง ครัวเรือน รวมพื้นที่ไม่เกิน ห้าหมื่นสี่พันหกร้อยเจ็ดสิบหก ไร่ ห้า การบูรณาการร่วมพัฒนาพื้นที่ระดับตำบล เพื่อสร้างฐานเรียนรู้เพื่อการพึ่งตนเอง เชื่อมโยงกับพื้นที่ครัวเรือนต้นแบบการพัฒนาคุณภาพชีวิตระดับครัวเรือนที่อยู่โดยรอบในพื้นที่ สามร้อยสามสิบเจ็ด ตำบล หก พัฒนาการสร้างมาตรฐานผลผลิต การแปรรูปและการตลาดตามมาตรฐานอินทรีย์วิถีไทย ด้วยการจัดอบรมประชาชนพื้นที่เรียนรู้ชุมชนต้นแบบ จุดละ สอง คน จำนวน หกร้อยเจ็ดสิบสี่ คน เจ็ด สร้างระบบโปรแกรมและระบบฐานข้อมูล พัฒนาระบบดิจิทัล รองรับ Local Economy เพื่อการลงทะเบียน สำรวจติดตามและประเมินผล ซึ่งการขับเคลื่อนหลักทฤษฎีใหม่ตามหลักโคกหนองนาโมเดล ให้ประสบความสำเร็จได้นั้น สิ่งสำคัญคือ หนึ่ง ต้องพัฒนาคนให้มีความรู้ที่พร้อมถึงด้วยคุณธรรม ด้านการให้ เลิกแข่งขัน หันมาแบ่งปันกัน สอง ความรู้ที่นำมาใช้ในการแก้ปัญหา ทั้งความรู้ในทฤษฎีใหม่ สี่สิบ ทฤษฎี ความรู้จากภูมิปัญญาพื้นบ้าน และความรู้สมัยใหม่ที่นำมาประยุกต์ใช้อย่างเหมาะสมกับภูมิสังคมนั้นๆ สาม เครือข่าย แสวงหาเครือข่าย มาร่วมกันทำงานแบบบูรณาการ ด้วยการรวมพลังเอามือสามัคคี สร้างวิถีโคกหนองนา ภายใต้แนวคิด หิ้วปิ่นโตไปเอามือ ถือจอบเสียมพลิกฟื้นแผ่นดิน สี่ การสื่อสารเพื่อการขยายผลการทำงาน โดยภาคประชาชน ทั้งสื่อสารในระบบ และสื่อสารนอกระบบอย่างสร้างสรรค์ ผ่านโซเชียลมีเดียต่างๆและนับเป็นพระมหากรุณาธิคุณที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระราชทานพระบรมราชานุญาต ให้เผยแพร่ภาพวาดฝีพระหัตถ์โคกหนองนา โดยมี สาม แบบประกอบด้วย แบบที่หนึ่ง โคกหนองนาแห่งน้ำใจและความหวัง งานเสร็จเป็นรูปธรรม นามธรรมอิ่มเอิบสบายใจ แบบที่สอง โคกหนองนากับความสุขสดใส We are Farmers Together สิบเจ็ด สิงหาคม หกสาม แบบที่สาม เรารักธรรมชาติ เราสร้างสรรค์ในงานเกษตร โคกหนองนา เพื่อความอุดมสมบูรณ์ และความสดใสทั้งกายและใจ Happy Farmers สิบเก้า สิงหาคม หกสาม และเมื่อวันที่ สี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระราชทานภาพวาดฝีพระหัตถ์พร้อมข้อความว่า ความสดใสสดชื่นของโคกหนองนา และความสุขและอบอุ่นในบ้านบนโคกหนองนา ทรงลงพระปรมาภิไธย สาม กันยายน หกสาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ข้าราชการ กรมการพัฒนาชุมชนกระทรวงมหาดไทย และพสกนิกรชาวไทย ซึ่งข้าราชการ พนักงาน กรมการพัฒนาชุมชนทุกคนและครอบครัว ได้น้อมเกล้าน้อมกระหม่อม รับในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่มีต่อพวกเราทุกคน พร้อมทั้งกราบถวายพระพรทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน และถวายสัตย์ปฏิญาณร่วมกัน ทุ่มเท อุทิศกายใจ ขับเคลื่อนงานพัฒนาคุณภาพชีวิต ตามหลักทฤษฎีใหม่ ประยุกต์สู่โคกหนองนาโมเดล ให้บังเกิดผลดี ต่อพี่น้องชาวไทย อย่างสุดกำลังความสามารถ เพื่อสืบสาน รักษา และต่อยอดงานของในหลวง เพื่อประโยชน์สุขแก่อาณาราษฎร ให้ยั่งยืนสืบไป